เว็บไซต์ AutoThailand ขอต้อนรับเข้าสู่การทดสอบ Volvo XC เก้าสิบ T แปด Momentum Volvo Car ประเทศไทย จัดกิจกรรมทดสอบเทคโนโลยี Plug-in Hybrid ที่มาในรูปแบบ เอส ยู วี สุดหรู เจ็ด ที่นั่ง ด้วยค่าตัวที่คุ้มค่ากว่าเดิม ด้วยราคา สี่ล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท ซึ่งถูกลงกว่าเดิมจากตอนเปิดตัว ทำให้ราคาปรับลดลงแบบจับต้องได้ง่ายขึ้น สมรรถนะจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น ติดตามกันได้ครับสำหรับกิจกรรมการทดสอบครั้งนี้ เริ่มต้นกันที่สำนักงานใหญ่ Volvo โดยใช้เส้นทางกรุงเทพชลบุรี ระยะทางกว่า สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตร หลังรับฟังบรรยายสรุปข้อมูลเรียบร้อย จึงพร้อมออกเดินทางทดสอบ โดยทีมงาน AutoThailand เป็นผู้ขับขี่ก่อนในเที่ยวขาไป สัมผัสแรกที่ก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารในตำแหน่งผู้ขับขี่ ห้องโดยสารของ Volvo มีความกว้างขวาง พร้อมกับตกแต่งด้วยความหรูหรา เมื่อกดปุ่มสตาร์ทเครื่อง ก็จะพบว่ามีความเงียบที่พร้อมทำงาน เริ่มเคลื่อนตัว เพียงแตะคันเร่งเบาๆ ตัวรถก็สามารถขับเคลื่อนไปได้ข้างหน้าอย่างสบาย โดยในช่วงแรกนั้นเราใช้โหมดไฮบริดในการขับขี่ เรียกว่าปล่อยให้ระบบจัดการว่าจะขับขี่ด้วยเครื่องยนต์หรือมอเตอร์ไฟฟ้า พละกำลังกว่า สี่ร้อย แรงม้า สามารถเรียกออกมาใช้งานได้อย่างต่อเนื่อง ให้อัตราเร่งได้ตามสั่ง และในบางช่วงที่ถนนโล่งๆ เราได้มีโอกาสใช้โหมด Power ซึ่งก็สามารถรู้สึกได้ทันทีกับแรงดึงกันแบบหลังติดเบาะ เรียกว่าให้อัตราเร่งกันแบบสปอร์ตทันใจ ในรูปร่างแบบ เอส ยู วี สุดหรู ส่วนในช่วงที่ขับขี่ภายในตัวเมืองที่มีการจราจรติดขัดนั้น ก็ได้ลองใช้โหมด Pure ซึ่งจะใช้พละกำลังจากมอเตอร์ไฟฟ้าอย่างเดียวในการขับเคลื่อน ซึ่งสามารถให้การขับขี่ที่ไม่ต่างจากการใช้เครื่องยนต์เลย โดยจะสามารถขับขี่ไปได้จนไฟในแบตเตอรี่ของระบบไฮบริดลดลงจนถึงจุดหนึ่ง เครื่องยนต์ก็จะทำงานโดยอัตโนมัติ และอีกฟังก์ชันหนึ่งของระบบเกียร์ก็คือตำแหน่งเกียร์ B ซึ่งจะเป็นเกียร์ที่ช่วยให้มี Engine Brake ที่สามารถช่วยให้การขับขี่ลงทางลาดชันทำได้อย่างมั่นใจ โดยไม่เป็นภาระกับระบบเบรก และในตำแหน่งเกียร์ B นี้ก็จะเป็นตำแหน่งที่ช่วยให้มีการชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่ได้เร็วยิ่งขึ้นสำหรับระบบอื่นๆที่ได้ทดลองขับขี่ก็คือระบบควบคุมความเร็วแปรผัน พร้อมรักษาระยะห่าง พร้อมฟังก์ชันหยุดรถออกตัวโดยอัตโนมัติ ที่สามารถใช้งานขับขี่ได้อย่างสบาย โดยเฉพาะในช่วงการจราจรติดขัด โดยระบบจะตรวจจับความเร็วของรถคันหน้า และจะขับเคลื่อนตามโดยรักษาระยะห่าง ตามที่เราตั้งเอาไว้ โดยผู้ขับขี่เพียงแค่ประคองพวงมาลัยไว้ ส่วนการขับเคลื่อนรวมถึงการเบรกระบบจะจัดการให้ทั้งหมดสำหรับ Volvo XC เก้าสิบ T แปด Twin Engine Momentum จุดเด่นจะอยู่ที่ระบบ Twin Engine ที่ Volvo ใช้เรียกจากการใช้แหล่งกำเนิดกำลังจากเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้า ที่ประสานการทำงานได้อย่างลงตัว โดยเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบแถวเรียง ขนาดความจุ สองพัน ซีซี ที่มาพร้อมกับเทอร์โบชาร์จและซูเปอร์ชาร์จ ให้กำลังสูงสุด สามร้อยยี่สิบ แรงม้าที่ ห้าพันเจ็ดร้อย รอบ แรงบิดสูงสุด สี่ร้อย นิวตันเมตร ขับเคลื่อนที่ล้อหน้า ส่วนระบบมอเตอร์ไฟฟ้านั้น จะทำหน้าที่ขับเคลื่อนที่ล้อหลัง โดยการทำงานจะแยกกันอย่างอิสระ ให้กำลังสูงสุด แปดสิบเจ็ด แรงม้า พร้อมแรงบิด สองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร โดยจะมีระบบขับเคลื่อนทุกล้อ เอ ดับเบิลยู ดี ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ Volvo ที่ทำงานกันอย่างอิสระ เมื่อรวมกำลังแล้วสามารถให้แรงม้าที่ สี่ร้อยเจ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุด หกร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านระบบเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด พร้อมระบบ Sport Mode และเกียร์ Tronic ทีมงาน AutoThailand ขอสรุปแบบนี้ Volvo XC เก้าสิบ T แปด Twin Engine Momentum SUV สุดหรู เจ็ด ที่นั่ง กับเทคโนโลยี Plug-in Hybrid ที่มาพร้อมพละกำลังขับเคลื่อน ที่ประสานการทำงานระหว่างเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้าได้อย่างลงตัว การขับขี่นั้นสามารถให้อัตราเร่งได้ตามใจสั่ง พร้อมยังมากับความสะดวกสบายจากออปชั่นครบครัน ถึงแม้จะไม่ใช่ตัวท็อปสุด แต่เรียกว่าแค่นี้ก็ใช้งานกันไม่หมดแล้ว ที่สำคัญในเรื่องระบบความปลอดภัยต่างๆ ที่จัดเต็ม Volvo ก็ยังให้ความมั่นใจได้อยู่เช่นเดิม เอาเป็นว่าถ้าชอบขับขี่รถแบบสปอร์ต แต่สามารถใช้งานได้อย่างอเนกประสงค์แบบรถ SUV Volvo XC เก้าสิบ T แปด Twin Engine Momentum น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ